สวัสดีค่ะ แคทนะคะ วันนี้แคทจะพาทุกคนมาสกัดกาแฟดื่มแบบง่ายๆกันนะคะ จากเจ้าตัวนี้เลย Wells The One Home Cafe ค่ะ เครื่องชงชากาแฟแบบแคปซูล สามารถเลือกระดับความเข้มข้นได้ถึง 3 ระดับด้วยกันนะคะ หรือใครที่ไม่ดื่มกาแฟนะคะ ตัวนี้เขายังสามารถชงชาได้ด้วย ด้วยความที่แคทเคยเป็นบาริสต้ามาก่อนนะคะ แคทก็จะได้ชิมกาแฟหลากหลายมาก แต่ละตัวก็จะมี character ที่ต่างกัน เพราะฉะนั้นแคทเลยช่างเลือกเครื่องชงกาแฟเป็นพิเศษ เพราะถ้าหากแรงดันน้ำของเครื่องชงไม่พอ ก็จะไม่สามารถดึงรสชาติกาแฟออกมาได้ทั้งหมด แคทเลยอยากแนะนำตัวนี้นะคะ Wells The One Home Cafe สินค้าตัวใหม่ล่าสุดจาก Wells เพราะเขามีฟังก์ชันการสกัดคู่ ป้องกันการผสมกันของชาและกาแฟ ทุกวันนี้แคทใช้ Home Cafe ชงกาแฟทุกวันเลยค่ะ เพราะมีแรงดันสูง 19 บาร์ ซึ่งเทียบเท่ากับร้านกาแฟระดับพรีเมียมทำให้ได้ครีมาสีทอง หนา 4 มิล และยังได้กาแฟที่หอม รสชาติเข้มข้นอีกด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่มี The One อยู่แล้วนะคะ สามารถเสริมตัวนี้เข้าไปได้เลยค่ะ เปลี่ยนบ้านของเราให้กลายเป็นพรีเมียมโฮมคาเฟ่ค่ะ